เวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังหน่วยม้าทรงประจำพระองค์กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ครบปีที่ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นหน่วยเฉพาะกิจของกองทัพบกตั้งขึ้นตามพระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพื่อเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการถวายงานด้านการทรงม้าแด่พระบรมวงศานุวงศ์โดยพระราชทานโครงสร้างการจัดหน่วยให้กองทัพบกบรรจุกำลังพลลักษณะบัญชีบรรจุกำลังตามขีดความสามารถมาช่วยราชการ มีผู้บังคับหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ปกครองบังคับบัญชา เริ่มแรกมีภารกิจในการถวายงานด้านการทรงม้าแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ซึ่งพระราชทานพระอนุญาตให้ใช้พระนามพอพอประกอบนามหน่วย เป็นสัญลักษณ์ของหน่วยต่อมาวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้โอนสายการบังคับบัญชาถวายงานด้านการทรงม้าแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาในโอกาสที่ม้าทรงกีฬาที่หน่วยเป็นประจำโดยโปรดให้ใช้พระนามสรประกอบนามหน่วยเป็นสัญลักษณ์หน่วยโดยใช้ชื่อเต็มว่าหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา โอกาสนี้เสด็จไปทรงวางศิลาฤกษ์โรงฝึกขี่ม้าหลังคาปิดฟรุตเฮนรี่ซึ่งมีรับสั่งให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นพื้นที่ฝึกขี่ม้าที่ได้มาตรฐานสากลเป็นสนามฝึกเพิ่มพูนทักษะของม้าและนักกีฬาสามารถใช้งานได้ตลอดปีรวมทั้งรองรับการจัดการแข่งขันกีฬาขี่ม้าทั้งในประเทศและระดับนานาชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ได้ถวายพื้นที่ประมาณสามไร่ใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณหนึ่งปีเป็นอาคารสองชั้นที่ออกแบบมาให้มีความเหมาะสมในการฝึกขี่ม้าตามมาตรฐานสหพันธ์กีฬาขี่ม้านานาชาติเพื่อใช้รับรองการแข่งขันกีฬาระดับสากลเช่นห้องควบคุมการขี่ม้าและพื้นสนามทรายที่ได้รับการคำแนะนำและคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านพื้นสนามโดยเฉพาะ หน่วยม้าทรงประจำพระองค์นอกจากจะถวายการฝึกสอนการทรงม้าแด่พระบรมวงศานุวงศ์การฝึกทรงม้าประจำพระองค์การฝึกกำลังพลภายในหน่วยม้าทรงประจำพระองค์แล้วยังเลี้ยงดูปฏิบัติบำรุงดูแลรักษาม้าทรงประจำพระองค์จัดกิจกรรมจิตอาสาบริการด้านสุขภาพการรักษาพยาบาลม้าและสัตว์อื่นๆแก่ส่วนราชการหน่วยงานองค์กรและประชาชนตลอดจนประสานงานกับส่วนที่เกี่ยวข้องในภารกิจของหน่วยม้าทรงประจำพระองค์นอกจากนี้ยังมีการจัดการแข่งขันกีฬาขี่ม้ารายการ Princess Cup Thailand เพื่อพัฒนาวงการขี่ม้าของประเทศไทยให้มีความเป็นสากลเพื่อสร้างนักกีฬาของประเทศให้มีความสามารถทัดเทียมกับนานาชาติ จากนั้นเสด็จไปยังอาคารคอกม้าประจำพระองค์ที่หนึ่งทรงพระสุรายม้าทรงประจำพระองค์สีม้าได้แก่ฟรุตเฮนรี่ไอริชบิงโกและคาปูชิโนในพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่สามธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระลานพระราชวังดุสิต สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงม้าฟรุตเฮนรี่ นำขบวนกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ร่วมสวนสนาม ในตำแหน่งองค์ผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ด้วย